สวัสดีจ้า ยิ้มนิดจิตแจ่มใส ปลาอะไรไม่มีสัมมาคารวะ ปลาตาย เพราะมันไม่ว่าย พอลล่า กระโดดลงไปในน้ำ แล้วทำไมผมไม่เปียก เพราะผมยืนดู ไก่อะไร เป็นฆาตกร ไก่จิกเด็กตายบนป่าโอ กริยาประเภทที่2เนี่ยเป็นคำกริยาที่จำเป็นจะต้องมีกรรมมารองรับนะคะจำเป็นจะต้องมีกรรมมาต่อท้ายคำกริยานี้ เช่น คำว่ากิน แม่กิน อันเนี้ย ต้องมีกรรมมาต่อท้ายว่าแม่กินอะไรนะคะ มันจะแตกต่างจากคำกริยาประเภทแรก อกรรมกริยาเนี่ยเราแค่บอกว่าน้องร้องไห้ หรือหมาเห่าฝนตกอย่างเงี้ยก็เข้าใจแล้วนะคะ แต่สกรรมกริยาต้องมีกรรมมาต่อท้าย ถ้าไม่มีกรรมมาต่อท้ายเราก็จะไม่ได้ใจความ อย่างเช่นคำว่ากิน แม่กิน กินอะไร หรืออีกประโยคหนึ่งนะคะ พ่อล้าง จุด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 พ่อล้างอะไรต้องมีกรรมมาต่อนะคะ หมากัด จุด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  หมามันกัดอะไร หมากัดแมว หมากัดคน หมากัดรองเท้า อย่างนี้นะคะคำกริยาประเภทที่3นะคะ วิกัตตัถกริยา คือคำกริยาที่มีความหมายในตัวเองอยู่แล้ว มักจะเป็นคำว่า เป็น คือ เท่า คล้าย คำที่มีความหมายในตัวเอง หมายความว่าเราไม่จำเป็น ต้องเป็นการแสดงท่าทาง ถ้าอย่างเป็นคำกริยาประเภทที่1กับ2เนี่ย มันจะเป็นการแสดงท่าทาง อย่างเช่น หมาเห่า มันจะแสดงท่าทางว่าหมามันเห่า แม่ทำกับข้าว คำว่าทำเนี่ย มันจะแสดงท่าทางว่าแม่กำลังทำ แต่ว่ากับตัถกริยาเนี่ย มันไม่ใช่การแสดงท่าทาง อย่างเช่น เขาเป็นนักเรียน คำว่าเป็นเนี่ยคือคำกริยาประเภทที่3มันจะไม่ใช่การแสดงท่าทางว่าเตะยืนเดินนอนนั่งเหมือนประเภท1กับ2นะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างคือ เขาหน้าคล้ายพ่อ คำว่าคล้ายเนี่ยก็คือมันมีความหมายในตัวมันเองอยู่แล้ว ช่วง ปรัชญาดี ชีวีมีสุขวันนี้ ขอเสนอปรัชญา ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใคร เพราะเรามีรอยเท้าเป็นของตัวเอง คนอื่นจะมองเรายังไงก็ช่างเขา ใช้ชีวิตในแบบของเราให้มีความสุขก็พอ การพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้คนนับถือเรา กลับเข้าสู่ช่วงแคปชั่นจ๋า ชอบทะเล ชอบภูเขา ไม่ชอบเราบ้างหรอ ถ้าเธอเหงา มาหาเราได้นะ ความรักก็เหมือนพระจันทร์ ได้แต่มองแต่จับต้องไม่ได้ สำนวนไทยวันนี้ เสนอคำว่า จับปลาสองมือ หมายถึงการกระทำงานสองอย่างไปพร้อมๆกัน การไม่เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การถือสองสิ่งเอาไว้ในมือทั้งสองข้างไปพร้อมกัน เช่น เธอควรจะตกลงใจเลือกทำงานที่ใดสักที่หนึ่ง ดีกว่านะ ถ้าเธอไม่เลือกสักทีอาจทำให้เธอเสียชื่อเสียงได้ หรือเธออาจจะพลาดงานทั้งสองงาน